Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
คำถามหน่อย
ถามอะไรครับถามอะไรเอาเลยอ่า
มามาคือ ผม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 เคยมีแฟนคนหนึ่งครับ นานแล้วเราเลิกกันไปประมาณ
อุ้ยเฮ้ยอุ้ย
ครึ่งปีได้แล้วตอนนี้
ครับจริงครับ
คือ
อยากลืม
เพราะทุกครั้งที่เจอมันมันเจ็บใจครับ ใจเจ็บ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ FilmMinimal นะครับ วันนี้มา feat กับช่องบุริพงษ์ Channel นะครับ อยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับ ว่าเด็กๆเขา รู้สึกไงแล้วก็ทำอะไรกันบ้างครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรา หากลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ ไม่ถ่าย อันนี้ เดี๋ยว เป็นเป็นไงบ้างวันวาเลนไทน์
คน
ฮะเป็นคนเหรอโอเคไปแล้วอย่างนั้น
ก็หวานใจน่ารักมาก
มีมีหวานใจแล้วเหรอ
ยังไม่มีคุยคุยมี
ยัง ฮะ มีคุยอ๋อ
คุยบ้าอะไร
อ่ะเดี๋ยวกูมีอะไรถามนิดนึง ว่า วันวาเลนไทน์เนี่ยอืมรู้สึกไงบ้างกับวันเนี้ย
ปกติ
มันมันฮะ
ปกติดี
ปกติดีไม่รู้สึกพิเศษอะไรเลยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ทำไมเราต้องรู้สึกพิเศษมันก็วันวันหนึ่ง
วันวันหนึ่ง
ใช่ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริง
เออแล้วซื้อสติกเกอร์นี่ติดตัวเองปะ
ไม่คนอื่นมาติด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฮอตเหรอ
คนอื่นแปะสิบครั้งหนึ่งคน
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรจะถามแต่มีอะไรจะถาม
อีกแล้ว
ระหว่างคนที่เขารักเรากับเรารักเขาถ้าเลือกได้เราจะเลือกใคร
เราเลือกรักเขา
เลือกเรารักเขา
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเรามีความสุขที่จะรักเขา
อ๋อถ้า แล้วถ้าเกิดเขามารักเรานี่เราเราจะไม่ค่อยเลือกเขาอย่างเงี้ยหรอ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
ก็อาจจะเลือกหรือไม่เลือก
อ๋อ ประมาณนี้
ใช่
อ่านะครับก็นี่ก็เป็นความเห็นนะครับของลืมถามชื่อเลยว่าชื่อชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อขนุน
ขนุน ขนุนโอเคขนุนขนุน ขนุนเปิดเปิดวาร์ปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นเป็น ไอ จี แล้วกันนะอ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับเออ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลนะครับให้ให้ให้ขนุนด้วย นะครับในฐานะที่ร่วมตอบคำถามกับเรานะครับอ่าเป็นกล่องสุ่มเสี่ยงนะครับที่ขนุนอยากได้นะครับ
ไอ้เก่าก็ช้าหนูอยากได้
กล่องสุ่มเสี่ยง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไปเรื่อยๆเลย ขอขอขอถามให้หน่อย ถามได้หน่อยจะเอากล้องนะเอากล้อง ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
ครูแล้วคนตั้งเยอะทำไมเรียกผมอ่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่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 ต้องนี่
อ่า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 
อ่ะรู้สึกไงบ้างกับวันวาเลนไทน์
รู้สึกดีครับเออสนุกดีครับครูมีผู้หญิงติดดาวให้
สนุกดี มีผู้หญิงติดดาวให้แล้วแล้วเราเนี่ยมีหวานใจหรือยัง
อ่า อ่ามีนะครับ
มีแล้ว
อ่า
บอกบอกบอกได้ไหมไม่ต้องบอกชื่อแล้วอยู่อยู่มไหน อยู่มไหน
อย่าเลยครูอย่าเลยเอ้ยครูมันจะเลี้ยงไม่ถูกนะ
หรือว่ามีหลายคน มันจะเลี้ยงไม่ถูกเหรอ
อ่าอ่าจะเลี้ยงไม่ถูกนะ
อ่ะอ่ะอันนี้เนี่ยเข้าเข้าประเด็นเลย อ่าเราเราชื่ออะไรนะ
ชื่อออมครับ
ชื่อออม ออมนี่ครูอยากจะถามนิดนึงว่าระหว่างคนที่เรารักเขากับ คนที่เขารักเราถ้าเลือกได้เราจะเลือกอะไร
เขารักเรา
เลือกเขารักเราเพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะเรารู้ว่าเขารักไงแต่ถ้าเรารักเขาอะเขาไม่รู้อะ
อ๋อ เราไม่รู้เนาะเอาเราก็เลยเลือกคนที่เขารักเราเนาะโอเคครับนี่ก็เป็นความเห็นของออมนะครับเดี๋ยวเรามีของรางวัลที่ร่วมสนุกนะครับ
ใช่ อ่า อ่าครับ
ก็เป็นกล่องสุ่มเสี่ยงนะครับจากครูฟิล์มนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเอาไปกินเล่นๆนะครับระหว่างดูหนังฟังเพลงนะครับ
ครับ โอ้รู้ว่าครูมันมันมี
อ้าว
ชี้ช้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กูกล่องสุ่มหมดแล้วเหรอ
ฮะ
กล่องเสี่ยงอ่ะ
กล่องเสี่ยงเหรอ มีจะเอาปะล่ะ อ่ะถ้าเอาเดี๋ยวถามอะไรหน่อยอันนี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อมุก
ชื่อมุกอ่าชื่อมุกอ่าถ่ายถ่ายมุกหน่อยนะถ่ายมุกหน่อย มุกมุกวันวาเลนไทน์นี่มีสองเอ้ยมีหนุ่มๆเอามาให้ของอะไรอย่างงี้ไหมไม่มีเลยเหรอไม่มีไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเรารู้สึกไงกับวันนี้บ้าง
เฉยๆอะ
เฉยเฉยเหรอเฉยเฉยเหรอ เฉยๆแล้วอยากอยากถามมุกว่าถ้าเกิดว่า ถ้าให้เลือกระหว่างคนที่ เรารักเขากับเขารักเรามุก ถ้าเลือกได้จะเลือกอะไร
เขารักเรา
เขารักเราเพราะอะไรอะครับ
ใช่ เราไปชอบเขาแล้วเขาไม่ได้รักเราก็ไม่มีความหมาย
อ๋อแสดงว่าอยากให้เขามาถ้าเลือกได้คืออยากให้เขามารักเราแล้วเราก็จะรักเขาตอบถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อก็นี่ก็เป็นความเห็นของมุกนะครับเอามุก มุกช่วยอ่าถ้าเปิดเปิดวาร์ปหน่อยไหมไอจีเปิดวาร์ปไอจีหน่อยได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอานะ
ไออะไรวะ C C
อ่า เอ้ยไอจียังไม่ไม่ได้เหรอ
H
ไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเอาถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอากล่องกล่องสุ่มเสี่ยงที่มันเหมือนชาวบ้านกันเลยเอาไปนะครับ
โอ้เนี่ยก็อย่างเงี้ยแหละ
อะไรอย่างนี้อะไร มีมีมีความงอนนะครับมีความงอน
ชี้ช้า
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหามอปลายบ้างนะไปหามอปลายบ้าง เพราะนี่เราก็ถ่ายถ่ายมอต้นมาหลายคนแล้ว
ใช่
เราอยากเห็นมปลายบ้างนะครับ อยากอยากจะคุยกับใครสักคนตรงนี้ขอเป็นใหม่แล้วกันนะครับใหม่ใหม่
ไปโปรโมทอะไรโปรโมทอะไร
โปรโมทอะไรโปรโมทโปรโมทเพลงตอนนี้ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
ครับถ่าย เอ็ม วี ครับ
ถ่ายวีเหรอครับเป็นเป็นเพลงอะไรพอจะบอกใบ้ได้ไหม
เนี่ยลองเปิดเปิดได้บ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูครับ
ในเกมไม่ต้องมาถามเรื่องจริงไม่จริง มึงไม่ต้องมามองมีอะไรพูดกันให้กูได้ยินกระสุนพวกกูก็มีอยู่ที่มึงและจะกินไม่กินกูกูมากันแบบพิเศษอีสานกูพิมพ์พิเศษที่มึงบอกอยาก
อ่าประมาณนี้
อ่าประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวจะไม่ขัดจังหวะมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยากอยากอยากจะถามใหม่นิดนึงวันวาเลนไทน์รู้สึกไงบ้างครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆนะอ่ะตอนนี้เรามีหวานใจหรือยังตอนนี้
ตามตรงตามตรง
บอกบอกไม่บอกบอกก็ได้ไม่บอกก็ได้นะ
อ่า
เอาเป็นว่ามีแต่ว่าไม่บอกว่าใคร
อ่าคุยคุยคุยอยู่
คุยคุยอยู่คนเดียว
สามคน
เฮ้ย ลงล็อก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ลงล็อกเลย
ไม่เป็นไรนะครับใหม่จะคุยอีกคนในนี้ไม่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 สำคัญนะครับแต่อยากอยากจะถามนิดนึงว่า แล้วถ้าให้เลือกนะระหว่างคนที่เขารักเรากับเรารักเขาเราเราจะเลือกใคร
คนที่เขารักเราครับ
เขารักเราเหรอ
ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า นั่นแหละครับ
นั่นแหละคือไม่มีเหตุผลอะไร
ไม่ไม่มีเหตุผลครับ
คุณฟิล์มครับ
ไม่มีเหตุผล
ไม่ไม่
คุณฟิล์มครับจะไม่ถามเลยเหรอครับว่ามอ
ว่าเออลืม
เออนี่ก็จริง
เออใหม่ใหม่มมสามนะ
มสามครับ
มสามมสามไม่เห็นดาวนะสามดวงนะสามดวงโอเคใหม่เลือกคนที่คนที่เขารักเราแบบไม่มีเหตุผลและไม่มีคำอธิบายใดทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นเป็นอยู่ที่ใจใหม่บอกอยู่ที่ใจนะครับเดี๋ยวใหม่ร่วมสนุกกับเราแล้วก็จะให้ขนมไปกินเล็กๆน้อยๆนะครับ
เฮ้ย
อันนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มเสี่ยงนะครับ
เฮ้ย
เอาไว้กินเล่นๆกับเพื่อนๆนะ
แล้วก็
นะครับ
ไม่มีอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งว่าเขารักเราจริงเปล่า
โอ้โห
บ้าครับโอ้ยผมคือผม
คนถาม
ผมมีคำถามหน่อย
ถามอะไร
เอาเลย
ผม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 เคยมีแฟนคนหนึ่งครับนานแล้วเราเลิกกันไป
อุ้ย
ครึ่งปีได้แล้ว
จริงครับ
คือ
จริงถูกต้อง
ตอนนี้วาเลนไทน์อ่ะ
ใช่
คือเขาก็มีคนใหม่หรืออะไรไปแล้วแต่ว่าไอ้เราอ่ะ
มาก
ลืมไม่ได้เลย
ยังลืมไม่ได้
คิดถึงเลย
เอางี้
อ๋อ
มีวิธีทำยังไงดีครับเพราะว่าไอ้คนใหม่มันก็เห็นนะผมก็เห็นนะ
เฮ้ยเอางี้ถามเลยจริงจริงหรือไม่ครับที่คุณแต่งเพลงนั้นให้เขา
ไม่จริงเอ้ยจริงครับ
อ๋อมันมันมีมันมันอยู่ที่เราอ่ะตอนนี้เราอยากให้เขากลับมาหรือเราอยากจะเราอยากจะหรือเราไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาแล้ว
อยากกระทืบคนใหม่ก็บอก
อยาก
อ่ะไม่ต้องไม่เกี่ยวคนใหม่อะไรมุมของเราในมุมของเรา
ก็ไม่ได้อยากให้แบบกลับมานะครับเพราะว่า แต่ว่าอยากลืมอ่ะ
อยากลืม
เพราะทุกครั้งที่เจอมันมันเจ็บใจครับใจเจ็บ
ก็อย่างนี้นะในในมุมครูนะในส่วนตัวครูนะถ้าเกิดว่า ถ้าถ้าไม่เห็นนะถ้าไม่เห็นเท่ากับไม่มีอยู่ถ้าเป็นครูก็คือ ครูอันนี้ในมุมครูที่ผ่านมาคือบล็อกทุกช่องทางไม่ใช่บล็อกเพราะว่าโกรธเขานะคือบล็อกเพื่อไม่ให้เห็นเขาแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราดีขึ้นแบบไม่รู้สึกอะไรเขาแล้วเราค่อยไปปลดบล็อกเขาแล้วก็อาจจะกลับไปเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้แต่เวลาเนี้ยถ้าเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้เนี่ยก็อย่าไปเป็นไม่ต้องไปเป็นเพื่อนกับเขา
ผมผมผมก็บล็อกทุกช่องทางแล้วเราไม่ติดต่อกันนานแล้ว
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ แล้วก็ก็ก็ลองดูอย่าไปเห็นเขาอย่าไปส่องอย่าอะไรทั้งสิ้น
อืม
เออประมาณเนี้ย ถ้าทำได้มันมันจะหายเร็วครับ อันนี้โอเคนะฝากฝากฝากผลงานหน่อยเร็ว
ฝากผลงานในช่องพานุฮาแล้วก็ยังเมลนะครับเร็วๆนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็
อ่า
อะไรแก๊งนะครับผมพวกผมครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ลงลงวันไหนครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนไปตัดก่อนเออ
อ่าสุดยอดสุดยอด
เจอกันครับเจอกัน
เจ้าครับเจ้าครับ
สวัสดีสาวสาวทั้งสองคนครับอันนี้ชื่อชื่ออะไรแล้วอยู่มอะไรครับเนี่ย
มสี่ค่ะ
อยู่มสี่นะ อ่ะอยู่มสี่นะครับ เป็นไงบ้างวันวาเลนไทน์นี้
ก็ก็ดีค่ะ
ก็ดีก็ดี อ๋อก็ดีแล้วแล้วมีหวานใจหรือยัง หรือว่าหรือว่ามีคุยคุยอยู่
ไม่มีค่ะ
หรือว่ามีแล้ว
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะโอเคคือครูอยากอยากจะถามนะครับว่าอ่าถ้าถ้าให้เลือกนะครับระหว่างคนที่ เรารักเขากับเขารักเราเนี่ยถ้าเลือกได้เราจะเลือกอะไรครับ
เออเรารักเขาค่ะ
เรารักเขานะเพราะอะไรเหรอ
เพราะว่า เพราะเราก็ต้องเลือกเอง
อ๋อเพราะเราเพราะเราต้องเลือกอยากเลือกเป็นคนเลือกเองว่างั้น อืมโอเคโอเคก็ก็นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับแล้วก็ความคิดเห็นของ ของของนักเรียนนะครับเดี๋ยวเรามีของของรางวัลมอบให้นะครับเป็นกล่องขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันวาเลนไทน์ครับ ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะครับขอบคุณครับ ได้ได้กล่องสุ่มเสี่ยงหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ
มันคืออะไรอ่ะครูเพิ่มคะแนนให้หนูยัง
ฮะ ยังไม่โอ้นี่ถ่ายออกออกกล้องนะเนี่ย จริงจริง
คนดังคนดังคนดัง
คลิปคลิปน้องกล้องได้นะไม่ต้องตกใจ เป็นเราเราชื่ออะไรกันบ้างนะ
ชื่อชื่อชื่อมุกค่ะ
ชื่อมุกอ่ะชื่อมุกชื่อเล่นดีกว่า
ออนพิชาค่ะ
อ่ะเอารถ
เอาชื่อเล่นชื่อเล่นไหมหนู
ชื่อเล่นสิชื่อชื่อมุก ชื่อมุกแล้วก็พิชาแล้วก็หนู
ป่านค่ะ
ป่านนะครับมุกพิชาแล้วก็ป่านนะครับเป็นไงบ้างวาเลนไทน์รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกโดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวคือเราเรา รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะอะไรอ่ะ
เห็นเพื่อนหวานกัน
หวานกันเหรอ
เพราะว่าแล้วก็ขี้อิจฉาด้วยค่ะ
อืม อิจฉาด้วยอิจฉาเวลาเขาแบบ ลงรูปหรือลงอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม
เขาหวานกันต่อหน้าหนูอ่ะ
อ๋อ อืมไม่ต้องอิจฉากันหรอกเนาะ
ไม่ดีเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็ถึงเวลาของเรานี้ครูครูอยากจะถามเรานิดนึงถามทั้งสามคนเนี่ยว่า เอ่อถ้าเราเลือกได้นะถ้าเราเลือกได้ ระหว่างคนที่เขารักเรากับเรารักเขาเราจะเลือกใคร
เขารักเราเลือกคะแนนค่ะ
ใช่
เขารักเราเหรออ่ะเขารักเรา
ก็คนคนที่เขารักเรา
เพราะเพราะเพราะอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าเรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวแบบว่า แบบเขาไม่รู้หรืออะไรแบบนี้เราก็แบบจะเจ็บมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกคนที่เขารักเรามากกว่าอะไรแบบเนี้ย เราก็จะรู้แบบว่า เอ้ยคนเนี้ยเราอยู่ด้วยกันได้เราเป็น safe zone ได้
อ๋อแล้วแล้วหนูอ่ะ
ที่หนูเลือกที่เขารักเราเพราะว่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูชอบแบบนั้นมากกว่า
อ๋อชอบแบบนั้นมากกว่าชอบแบบให้เขาเข้าหาเรามากกว่าอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหนูล่ะคะหนู
หนูจะได้
เอ่อเขารักเรามากกว่า
อ๋อเพราะอะไรลูก
เพราะว่าเขารักเราไงเขาอะรักเราอยู่แล้วแต่เราอาจจะพัฒนาความรักกับเขาอยู่ต่อได้
อ๋อก็คือพัฒนาสานต่อได้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
ก็ นี่นะครับก็เป็นเหตุผลของของมุกพิชาแล้วก็
ป่ะ
ปานนะครับ ก็ในในฐานะที่มาร่วมสนุกกับกับครูนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้นะครับ เราเราเราให้เปิดแล้วเราเราเราให้สองสองคนนี่แหละให้สองคน
อีกคนนึง
ไม่ให้สะให้สามคนเนี่ยจะไปแบ่งกันสองกล่อง นะหลายกล่องหนึ่งเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้านะไม่ไม่ใช่หมายถึงครูอะไปหาเหยื่อข้างหน้านะครับ ไม่ใช่หมายถึงพวกเราอ่ะรับรับมอบทั้งสามคนเลยนะครับอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะเดินทางดีๆนะลูกนะครับขอบคุณครับ ใช่ เดินมาทีครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้กุญแจมาจากไหนครับเนี่ยเยอะแยะเลย
อ๋อได้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย
โอ้ใครให้ครับเนี่ย
เดี๋ยว ไปไปดิวฮันเตอร์หน่อยจะสัมภาษณ์
ฮันเตอร์ครับฮันเตอร์ครับมีมีมีคนมาขอสัมภาษณ์ครับพี่ฮันเตอร์อันอันอันนี้ผมผมเป็นผู้จัดการส่วนตัวครับผมเป็นผู้จัดการส่วนตัวครับผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัวครับ แนะแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
เออสวัสดีครับผมชื่อฮันเตอร์ครับผม
ตอนตอนนี้อยู่มอะไรแล้วครับ
มสี่ครับ
มสี่นะครับ อ่า เป็นไงบ้างวาเลนไทน์นี้
เงียบเหงาดีครับโสดอยู่ครับ
โสดเอ้ายังโสดอยู่เหรอ
โสดอยู่ฮะ
นี่ขนาดหล่อๆฮอตๆอย่างนี้ยังโสดเลยครับ
<laughs>
แบบนี้ ไม่ได้แล้วครับ ใครสนใจอยู่ต้องต้องรีบเลยนะครับ ตอนนี้ยังยังว่างอยู่นะครับ
ยังว่างๆอยู่
อ่ะยังว่างอยู่นะครับ อยากอยากถามอะไรนิดนึง
ได้ครับ
อ่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกได้ระหว่างคนที่ เขารักเราหรือเรารักเขาเราจะเลือกอะไร
เขารักเราดีกว่า
เขารักเราอะครับทำไมอะครับทำไมถึงเลือกงั้น
ใช่ เพราะว่าจริงๆเราก็รักตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราได้คนที่เข้ามารักในตัวเราที่เราเป็นเราอีกอะก็จะน่าจะรู้สึกดีมาก
น่าจะรู้สึกดีมากกว่านะอ๋อนี่ก็เป็นเหตุผลของฮันเตอร์นะครับ อ่านะครับ
ครับ
นี่เป็นคนคนที่ฮอตนะครับ ของเรียนเราที่อยากอยากแต่บางคนเนี่ยบางทีน้องๆเขาอยากยังไม่รู้จักไงน้องๆมหนึ่งอยากให้พี่ฮันเตอร์เนี่ยเปิดเปิดวาร์ปเลยได้ไหมครับ
ก็พิมพ์เข้าไปใน ไอ จี ได้เลยนะครับเป็น hunx underscore is my name ครับ H U N X ใช่
อ่า ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ร่วมสนุกครับเดี๋ยวรับของรางวัลไปครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับโอเคเดี๋ยวครูไปพิมพ์ไอจีให้
เอ้ยพี่
นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับของวันวาเลนไทน์นะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราก็ได้เห็นความคิดเห็นนะครับของน้องๆนักเรียนนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นกับวันวาเลนไทน์ยังไงครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพุทธิพงษ์ Channel แล้วก็ช่อง FilmMinimal ด้วยครับ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจเนี่ยกด subscribe แล้วก็รอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ปีปีปีมินิมอล